มื้อนี้สิได้เบิ่งหมอลำครับหมอลำใจเกินร้อยอยู่ที่อุบลบ้านเฮาหาแนวกินกันหิว บรรยากาศก็จะแบบ เป็นงานวัดงานวานะ มีแต่วัยรุ่น รู้สึกว่า เฒ่าแล้ว <laughs> ทุกอย่างต้องมีก็คือลูกชิ้นขาดบ่ได้รองงานวัด น่าจะหมดแล้วเดินมาแป๊บเดียวน่าจะหมดแล้วประมาณนี้แล้วก็ทางเข้างานแล้วยังพอได้ยังกินอยู่ มันก็จะเป็นลูกชิ้นนะครับแล้วก็ลูกชิ้นแล้วก็ ลูกชิ้น อย่างนี้ นี่อะไรครับ นกกระทาน้อย ขายยังไงครับ ชุดละ50นกกระทาน้อยชุดละ50 บาท อันนี้กินได้เลยใช่ไหมครับพร้อมกินด้วยนะ เอากองหนึ่ง สามไม้50อันนี้คือมีน้ำจิ้มด้วยเหรอครับเบอร์ ตา อ๋ออันนี้มันมีไข่มันด้วย มาซิมขาก่อน แซ่บเลย โอ้ กับแกล้มอร่อยมากเลย โคตรปะคนเบิดอุบลคนนักกองอยู่นะหันมารับใจเกินร้อยพี่น้องแต่เราเคยซื้อบัตรเนาะแล้วก็เข้าไปเพราะเราได้กับแก้มแล้ว